คำเตือน อย่าดูคลิปนี้คนเดียว เดี๋ยวจะเสียวทั้งคืน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ
เรื่อง ที่บ่อร้างมีเรื่องร้าย
พี่จิน พี่จินอยู่ไหน พี่จิน
เด็กชายวัย3 ขวบร้องไห้เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบพี่สาวที่ชวนกันปีนลงมาเล่นในบ่อร้างลึกประมาณ4 เมตรนอกจากจะไม่เห็นพี่สาวแล้วบันไดที่ใช้ปีนลงมาก็หายไปด้วยเหลือเพียงขนมนมและน้ำในถุงพลาสติก พอร้องไห้จนเหนื่อยก็กินแก้หิวพออิ่มแล้วก็ร้องไห้ต่อ เมฆฝนทะมึนดำเคลื่อนตัวมาปกคลุมไปทั่วฟ้าก่อนจะเทลงมาอย่างหนักเด็กน้อยก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นเพราะน้ำในบ่อเริ่มซึมออกมาและเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงอก
พี่จิน พี่จินอยู่ไหน กลับมารับจอมด้วย
เจนด้าเดินทางกลับประเทศไทยครั้งแรกในวัย 42 ปีกับสามีชาวอังกฤษหลังจากเดินทางไปนอร์เวย์กับแม่ตอนอายุ 9 ขวบในชื่อเด็กหญิงจินดาซึ่งแม่ของเธอก็ได้แต่งงานกับสามีใหม่เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เปลี่ยนชีวิตจากเด็กบ้านนอกกลายเป็นคนที่มีการศึกษาได้แต่งงานกับชาวต่างชาติมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีอย่างที่ไม่สามารถทำได้เลยถ้ายังอยู่เมืองไทย เธอกับสามีเช่ารถจากสนามบินสุวรรณภูมิกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแม้จะจากไปนานแต่การมีอินเทอร์เน็ตทำให้เธอวางแผนการเดินทางกลับบ้านไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องใช้เส้นทางไหนแล้วก็ตั้ง GPS ตั้งแต่ออกจากสนามบินระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร ก่อนมาเมืองไทยเธอบอกกับเจมส์ผู้เป็นสามีว่าเธอมีเรื่องค้างคาใจที่มันรบกวนเธอมาตลอด 33 ปีที่ผ่านมา ที่ถ้าเธอไม่กลับมาแก้ไขมันก็จะทำร้ายเธอไปตลอดชีวิตเพราะสิ่งที่เธอทำนั้นมันชั่วร้ายเกินกว่าจะให้อภัยตัวเองได้ เมื่อเขาได้ฟังเรื่องราวจากปากเจนด้าเขาก็ตกใจมากรีบลางานแล้วพาเธอเดินทางกลับเมืองไทยตามคำขอร้องเพราะการที่เด็กหญิงคนหนึ่งพาน้องชายต่างมารดาวัยเพียง3 ขวบไปทิ้งไว้ในบ่อร้างท้ายหมู่บ้านก่อนที่แม่ของเธอจะแอบพาเธอหนีพ่อไปต่างประเทศโดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมีใครไปพบน้องชายของเธอหรือเปล่า เธอรู้แต่ว่าในระหว่างทางที่เธอนั่งอยู่ในรถของแม่ ฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมง แล้วน้ำในบ่อร้างที่แห้ง จะมีน้ำไหลเข้าไปท่วมน้องชายของเธอหรือไม่ ถ้าหากไม่มีคนไปพบตัวก่อน แม้ตอนนั้นเด็กหญิงจินดาจะยังเด็กอยู่มาก แต่การกระทำของแม่เลี้ยงที่โหดร้ายทารุณต่อเธอ ทั้งทางกายและทางใจ มันทำให้เธอคิดอาฆาตอยากแก้แค้น โดยเอาน้องชาย ลูกของแม่เลี้ยงที่ติดเธออย่างมากไปทิ้งในบ่อร้าง โดยให้กอดคอไต่บันไดลงไปเพื่อเล่นกัน แล้วพอน้องนอนหลับ เธอก็แอบปีนขึ้นแล้วชักบันไดออก ก่อนจะเดินทางไปรอแม่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน ที่แม่แอบนัดแนะเธอเอาไว้ก่อนหน้านี้หลายวัน แต่ตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าจะมีฝนตกลงมา และคิดว่าคงมีคนไปเจอ อีกอย่างเธอก็ทิ้งขนม นม น้ำ เอาไว้ให้น้องกิน เผื่อว่ากว่าจะมีคนไปเจออาจใช้เวลาหลายชั่วโมง สิ่งที่น่าแปลกคือ ไม่มีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเรื่องเด็กถูกทิ้งในบ่อร้างเลย กับพ่อก็ไม่สามารถติดต่อกันได้ เพราะแม่ตัดช่องทางการสื่อสารกับพ่อทุกอย่าง ก่อนวางแผนจะลักพาตัวเธอไปอยู่เมืองนอกด้วย หากเจนด้ารู้ว่าน้องชายเธอจมน้ำในบ่อตาย หรือมีคนช่วยไว้ได้ทัน เธอก็จะทำใจได้ แต่ความไม่รู้ไม่ชัดเจน มันรบกวนจิตใจเธอเหลือเกิน จนระยะหลังๆ เธอมีอาการซึมเศร้า จนแทบทำงานไม่ได้ จึงต้องตัดสินใจมาพิสูจน์ความจริงในวันนี้ เธอตรงดิ่งมาที่บ่อน้ำท้ายหมู่บ้าน ซึ่งก็น่าแปลกมากที่มันยังอยู่เหมือนเดิม มีร่องรอยบูรณะให้มันใหญ่ขึ้น ลึกขึ้น เพราะที่หมู่บ้านนี้หน้าแล้งหาน้ำยาก จำเป็นต้องรักษาบ่อน้ำที่มีเอาไว้ ขนาดเป็นบ่อร้างก็ยังถูกนำกลับมาใช้อีก มีบ้านหลายหลังสร้างอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ ซึ่งเมื่อเกือบ 40 ปีก่อน เป็นป่าละเมาะไม่มีบ้านคนเหมือนตอนนี้ เจนด้าลงจากรถเดินดูรอบๆบ่อด้วยอาการครุ่นคิด พอชะโงกมองลงไปก็เห็นมีน้ำอยู่ในบ่อ เพราะเป็นช่วงหน้าฝน ภาพในอดีตลอยมา เห็นภาพน้องชายเธอ ชูมือแหงนหน้าขึ้นมา ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมา และระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เห็นมือทั้งสองข้างของน้อง ชูขึ้นไขว่คว้าอยู่เหนือน้ำตอนระดับน้ำสูงท่วมหัว เธอถึงกลับปล่อยเสียงสะอื้นออกมาอย่างสุดกลั้น สามีของเธอรีบเข้ามาประคอง แล้วพาเธอไปนั่งที่ขอบบ่อ ปลอบประโลมเธอด้วยความรู้สึกสงสารจับใจ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในสายตาชายคนหนึ่งที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำ เขายืนมองริมรั้วตั้งแต่เห็นรถคันนั้นแล่นเข้ามาจอด เพราะสงสัยว่าฝรั่งกับเมียคนไทยมาทำอะไรแถวนี้ เขาตัดสินใจมุดรั้วเดินมาหาคนทั้งสอง แล้วสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจนด้าจึงถามเขาว่าเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ที่บ่อแห่งนี้มีข่าวเด็กจมน้ำตายหรือเปล่า ชายคนนั้นทำท่านึกอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ข่าวเด็กตายไม่มี มีแต่ข่าวเด็กถูกพี่สาวนำมาทิ้งแล้วมีคนหาปลาเดินผ่านมาได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยเดินมาดูและไต่ลงไปเอาตัวเด็กคนนั้นขึ้นมาได้ทันก่อนที่น้ำจะท่วมถึงคออย่างหวุดหวิด เจนด้าได้ฟังแล้วถึงกับร้องไห้โฮออกมาด้วยความดีใจ ชายคนนั้นจึงถามเธอว่าเธอเป็นอะไรกับเด็กคนนั้นหรือ เธอจึงได้เล่าเรื่องราวให้เขาฟังโดยละเอียดว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรและเพราะเหตุใดเธอถึงต้องทำอย่างนั้นปีแรกที่เธอไปอยู่นอร์เวย์กับแม่และพ่อเลี้ยงเธอนอนร้องไห้คิดถึงน้องทุกวันแม้จะเป็นลูกคนละแม่แต่เขาก็ยังรักเธอติดเธอเหมือนเป็นพี่ที่คลานตามกันออกมาจากท้องแม่คนเดียวกันเพราะเธอดูแลเขาตั้งแต่ยังแบเบาะเปลี่ยนผ้าอ้อมป้อนนมร้องเพลงกล่อมนอนพาไปซื้อขนมพาไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียนแม้ว่าแม่เลี้ยงจะตบตีด่าทอเธอราวกับเป็นทาสตลอดหลายปีที่เธอมาอยู่กินกับพ่อการที่เธอเอาน้องไปทิ้งไว้ในบ่อร้างก็ด้วยอารมณ์ชั่ววูบเพื่อแก้แค้นพ่อและแม่เลี้ยงไม่ได้คิดว่าจะทำให้น้องตาย ชายคนนั้นนั่งนิ่งฟังน้ำตาคลอไปกับเรื่องราวที่ได้ยินก่อนจะพูดขึ้นว่า ผมก็สงสัยเหมือนกัน ว่าถ้าพี่อยากจะฆ่าผม ทำไมทิ้งของกินเอาไว้ให้ ผมถึงได้มาสร้างบ้านรอพี่อยู่ที่นี่ หวังว่าสักวันหนึ่งพี่จะกลับมาบอกเหตุผลว่าพี่ทำแบบนั้นทำไมเพราะพ่อกับแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยจนกระทั่งแกตายจากไปทั้งคู่ พอพี่มาจอดรถแล้วเดินลงมาผมก็สังหรณ์ใจแล้วว่าต้องเป็นพี่แน่นอน เพราะผมเฝ้ามองคนที่มาบ่อน้ำทุกคนทุกวัน ถ้าพี่กลับมาแล้วบอกว่าเจตนาจะฆ่าผม ผมก็จะฆ่าพี่ให้ตาย ว่าแล้วเขาก็ดึงมีดปาดตาลที่เหน็บเอวไว้ออกมาวางแล้วโผล่เข้ากอดพี่สาวร่ำไห้ปิ่มว่าจะขาดใจโดยมีเจมส์ยืนมองด้วยสายตาที่พร่ามัวจากม่านน้ำตาและลำคอที่ตีบตันด้วยความซาบซึ้งใจและชาวบ้านที่เริ่มมามุงดูก็มีอาการไม่ต่างกันแม้แต่น้อย